โอ้พริกต้นนี้ดกจริงๆเลยเนี่ยโอ้โหน่าเก็บจังเลย ปลูกอยู่ที่บ้านเราแม่พริกดกดีจริงๆเลย
อืมจะไปทำอะไรคะวันนี้
ยังไม่บอกยังไม่บอก
อ่ะ ตามไป
วันนี้จะมาปีนรั้วซะหน่อย
ทำอะไรน่ะ
หาเก็บ ผักหน่อย ผักปะบ้านเราเอง
โอ
ข้างรั้วเราเอง
้ เก็บอะไรคะ
ยอดกระถินโอ้โหยอด
อ๋อกฐินริมรั้วเหรอคะ
กระถินริมรั้ว หินริมรั้วโอ้โหไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา
อืม ถึงไหม
นี่
ถึงนะ
กระถินริมรั้ว ใครไม่เคยกินเนี่ยเฉยแน่ๆเลยกระถินริมรั้วเนี่ย
อ๋อไม่เคยกิน
พอแล้ว
เชยเชย
จ้าวันนี้แม่นันจะมาทำเมนูส้มตำแครอทกับมะละกอ
อ๋อ
<laughs> ส้มตำแปลกๆใครไม่เคยก็ลองทำชิม
น่าทานมาก แค่ชื่อก็อยากลองทานแล้ว
<laughs> ใครไม่เคยก็ลองทำกินลองดู
อืม
พริกกับกระเทียม เสร็จแล้วก็ตำเหมือน ทั่วไปละค่ะ
อืม ใส่มะเขือเทศนะคะ
ชุบ ชิ้นใหญ่ๆไปเลย สูตรเด็ด
สูตรเด็ดสูตรเด็ด
สูตรเด็ดค่ะสูตรเด็ด ปรุงเครื่องด้วย
อะไรเอ่ยมา
น้ำปลา มะนาว
วันนี้เราทำ
อร่อยแซ่บๆ
ปลาร้านะคะ
ส้มตำปลาร้า เอาเท่าที่เรามีอะค่ะ <laughs> บ้านเรามีอยู่แค่เนี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้อยากกินส้มตำ
อืม
ใครที่มี
อ๋อ
แซ่บนัว
ปลาร้าสูตรเด็ดนะคะ
ของพี่ไม้ <laughs> แซ่บ เหลือหลาย สูตรใครสูตรมัน
น้ำตาลทราย
แค่นี้ก็น้ำลายสอ ต้องชิมดูก่อนนะคะรสชาติ เอาที่เราพอใจ
อืมเป็นไงบ้างคะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืมอืมแซ่บแซ่บ
ขอน้ำตาลอีกนิดนึง
อยากกินแล้วเนี่ย
ใส่ลงไปเลยค่ะ
อื
สูตรใครสูตรมัน น่ารับประทานมากๆ เสร็จแล้วค่ะ <laughs> คุณเองคุณเอง
เสร็จแล้ว เร็วรวดเร็วทันใจมากค่ะ โอ
มาค่ะส้มตำน่าทานมากเลยสีสัน
้ เฮ้ยหอมหอมกลิ่นปลาร้าจริงๆเลยค่ะ
<laughs> เนี่ยกระถินรินรั้วของเรา
ผักก็สะอาดปลอดภัยนะคะ
<laughs> ปีนเจ็บมา
อืม ขอชิม
ขอใช้มือดีกว่า รสชาติ
อืม แซ่บ
สุดยอด
พูดแบบไม่อีกจันว่าเลยแซ่บมากอืม
ใครไม่เคยกินเนี่ยลองทำลองดูอร่อยมากเลยค่ะ
กระถินกินแบบนี้เลยใช่ไหมคะ ไม่เคยกินกระถินอ่อน อืม
แครอทผสมมะละกอ อร่อยมากค่ะ เอากระถินเป็นรั้วมาแอมแอม
ส้มตำแครอทมะละกอปลาร้า อืม
อุตส่าห์ไปปีนข้างรั้วมา
อร่อยอ่ะ มันเผ็ดน้อยนะคะ
ที่บ้านก็ไม่ค่อยกินเผ็ดเยอะเผ็ดเยอะกินไม่ได้
ใช่ อย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ
กินได้อร่อย ตอนแรกเห็นพริกนึกว่าจะเผ็ดนะเนี่ย
วันนี้แม่นันกับนักชิมน้อยมา ตำส้ม
ทำ ช่องร่วมกันนะคะ วันนี้พาแม่นันมาเผื่อทุกคนจะคิดถึงแม่นัน
ค่ะ อร่อยมากค่ะ จบคลิปไหม
อร่อย อ้าว ขอไปกินเพลินๆยาวๆดีกว่านะคะไม่กินอวดแล้วเพื่อนๆอยากทำกินก็ ทำสูตรแม่นันเลยนะอร่อยมากบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ